มันคือรถอะไรน่ารักอ่ะ
นี่ท่อยังกี้เนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
1,800พี่จะแบ่งให้
แล้วเดี๋ยวไปโพสต์ขาย
ใบโพขาย 2,500
<laughs> เหี้ยจริงๆนี่เดี๋ยวฟังเสียงแต่นะ <laughs> เสียงแต่ดังแป๊ดเลย สวัสดีครับวันนี้ Moment Racing นะฮะก็มาอยู่ที่เซียงกงบางนา สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เซียงกงบางนานะฮะก็มากับพี่ๆเขานะครับพี่ๆเขามาหาอะไรกันผมก็ติดเขามาจริงๆก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกนะเพราะว่าตัวเองก็ไม่มีรถเนาะก็ไม่รู้จะมาทำอะไรนะครับผมก็เพิ่งมีรถกับเขาตอนอายุเท่านี้นะครับก็ดูข้างหลังเต็มไปด้วยเครื่องยนต์ ตรงนี้อยู่ที่เซียงกงบางนานะเซียงกงมันมีหลายที่ครับต้องบอกไว้ก่อน อันนี้ก็ใกล้บ้านผมสุดถ้าเป็นวัยรุ่นยุคก่อนเนี่ยเขาอาจจะมาเดินเล่นกันที่นี่มาหาของแต่งที่นี่แต่ด้วยยุคนี้ก็ด้วยของแต่งมันพัฒนาแล้วก็ไม่ต้องแบบว่ามาวิ่งหาอะไรเองแต่ก็เป็น ได้ feel อีก feel นึงเหมือนเด็กเดินเข้าร้านของเล่นน่ะ feel อย่างนั้นน่ะก็มาดูที่นี่มีเยอะมากตั้งแต่สากกะเบือยันรบเลยแล้วกว้างใหญ่มากเดินคงไม่พอก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมจะได้อะไรกลับบ้านบ้างแต่วันนี้เราไม่มีเป้าหมายอะไรรอไปดูพี่ๆเขามาหาอะไรไปทำรถกัน นะครับผม ไป เราได้อะไรไปแล้วอ่ะนี่ มันคือกระจกแหละ
จกไอ้นี่ไงจกแก้ม
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่เดินยังไม่พ้นซอยแรกเลยเนี่ย
เสียตังค์แล้ว
เอาใส่ขนาดไหน
ไอ้20K 20ไอ้คันไอ้จิ๋วไง
ไอ้จิ๋วเหรอ
ใช่ ได้ ทำมันหน่อย
มันมียี่ห้อมีอะไรไหม
ไม่น่ามีนะมันเป็นของพวกไอ้เนี่ยใช่มันเป็นงานแท้
เขาบอกเป็นงานแท้ใช่ไหม เป็นทรงเรโทรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ค่อยมีมันไม่เหมือนไอ้นี่ไง
หูช้าง
ไม่เหมือนกระจกกระสุนกระจกกระสุนมันเกลื่อนแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วของก๊อปอะไรพวกนี้เยอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้
ๆอันนี้ได้ราคาเบาๆ 1,800
โอเค
พี่จะแบ่งให้
แล้วเดี๋ยวไปโพสต์ขาย
ใบโพสขาย 2,500
<laughs> เหี้ยจริงๆมันคือรถอะไร
ไอ้ อะไรนะ เหมือนไอ้เนี่ยไอ้การ์ตูนไรเล่
เออ น่ารักอ่ะ
รถการ์ตูนไรเล่
ขอเขาเข้าไปนั่งได้ไหมอยากเข้าไปนั่ง <laughs> น่ารักว่ะ
มึงหนีบขาตัวเองทำไม นี่ท่อยังกี้เนี่ย
เหมือนพวกรถการ์ตูน
ไอ้อาราเล่อะ
เออน่ารักว่ะมี3เกียร์นั่นน่ะ มีเดินหน้าถอยหลัง แล้วเกียร์ว่าง นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านนี่ครับร้านนี้ดิสเดิร์ทเพียบ มีอินเตอร์ด้วยข้างบน
นี่ดูนี่
แต่ว่า
ดูในร้าน
จุดมีทีเด็ดหลังร้านครับเดี๋ยวเรามาหาอะไร
มาช่วยเขาดู
นี่มี LS อยู่หลังร้านพี่เขาบอกเขาดูเคยคลิปเราด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนที่ไปถ่ายพี่เอ นี่สีเดียวเลยใช่ไหมพี่สีเดียวเลยเนาะ มาเซียงกงมาเจอ LS กับ VR คันนี้ของเจ้าของร้านเขานะฮะ แต่คันนี้เขาบอกเพิ่งไปล้มมาดูดิ ข้างหน้านี่ไปหมดเลยล้อนี่เบี้ยวเลยนะฮะโอ้แต่สวยว่ะ
โยน
เนี่ยพอมาเห็นทีก็คันทีนะ <laughs> เป็นไงคันนี้เป็นไงอาจารย์
ไม่ไหวเกาเลย
<laughs>
เกาไม่ถูกเลยเนี่ย
นี่คือละนำบัตรร้านพี่เขานะครับใครมาเซียงกงมาดูได้ เรามาดูอะไรรถยนต์มันเนี่ย มอไซค์เอาไว้ก่อน รถเจ้าของร้านเขา นี่เขาขายอินเตอร์คาลิปเปอร์เนี่ยเราไม่ดูอ่ะ องออย เขาอุตส่าห์ไปจอดข้างในนู้นยังแอบเห็นของเขาอีกนะ โชว์ก็มีนะครับ ทำไมถึงรักฟีโน่ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับใครมาเซียงกงมาร้านนี้ชื่อร้านอะไรพี่ ทีมนี้ป่ะ
ตามสบายครับ
ตามบัตรนี่ใช่ป่ะนี่นะซอย6ใช่ไหมพี่
ครับผม
ซอย6นะฮะมาดูแต่คาลิปเปอร์นะอย่าไปดู LS ที่ข้างหลังนะ ขอบคุณครับ ได้อะไรอะเรา
1,500
ฮะ นี่
ลองดูไฟนะครับ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เฮ้ยยะ
มาแล้ว
โอ้
30กับ
โดนไหมอันนี้โดนไหม โดนหนึ่งอัน
2 อัน
โดนไป2 อันนะครับ
ตัวเก่า
นี่จานเดี๋ยวฟังเสียงแต่นะ ตะกี้ไงเสียงแต่ดังแป๊ดเลย
ไม่ติดวะ ระบบคอเลย
ใช้ได้ไหมพี่
เรียบร้อยมองเช็ค
ใช้ไม่ได้
พัง
ไม่ติด แต่ไม่ติด ได้อะไรไหม
ได้เลย
เอาวะ
จริงไหมเนี่ย
จักรยานแล้วล้อยังดุ้งอ๋อยางมันแบน มีอะไรที่เด่นไหมจาน
จะมีนะแต่ ยังไม่มี
แม่งเยอะนะแม่งค้ากันหมดมีอันนั้นเหมือนเป็น fixed gear มั้งอะ
นี่แหละ
เออขายังดีอยู่นะขาซูจิโน่
มีอะไร
ขาซูจิโน่ ฝาเฝอยังดีเลย ดูหางปลาเป็นแบบ fixed gear ไม่ใช่เนี่ย
จับอยู่
ของอะไรวะเนี่ย วินเทจญี่ปุ่นปะ
เอ๊ะแล้วนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้แม่งเหมือน PK เลยอะ เชื่อมเลยเป็นพวกงานอารูยุคใหม่อะ
นี่ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไหนครับ
เนี่ย
ตัวไหน
ตัวเนี้ย
ไอ้นี่มันเป็นไอ้ fixed gear ไอ้ตัวนี้8,000
มันมีเพจอยู่ข้างหน้าอาจารย์เพจอะไร
ตัวนี้แท้
แบบนี้แม่งเข้าท่ออยู่เลย
เกียร์มีเกือบใหม่
ไซส์เท่าไหร่มันจะมีไซส์ตรงนี้บอก
สี่ นี่น่าจะประมาณ49 49 50ประมาณนี้
ไอ้เบอร์4ตัวหลังมันไม่ตรง
นี่คลังจักรยานเลยนะเนี่ย ครับวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ1วันที่มาเซียงกงนะฮะก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้มาเดินเซียงกงมา กับพี่ๆเขามาหาอะไรกันนะครับผมก็ส่วนผมตอนนี้ยังไม่ได้อยากได้อะไรมา feel เฉยๆมาเดินเล่นก็เอาจริงๆนะสำหรับคนที่อยากมาที่นี่นะครับพวกมาเดินเซียงกงให้มาเช้าๆนะผมมากันตั้งแต่บ่าย 2ก็ ยังเดินกันไม่ครบเลยเพราะว่าใหญ่มากนะครับแล้วก็ควรจะเอาคนที่ดูของเป็นๆนะครับมาดูนะครับหรือว่าจะมาเดินเล่นเผื่อจะได้อะไรที่แบบไม่คิดว่าจะได้ก็ได้กลับไปนะเอาจริงๆวันนี้ก็เจอทั้งร้านที่ดีและไม่ดีทั้งต้อนรับดีก็ไม่ดีนะบางร้านก็แบบว่าซื้อไหม ถ้าไม่ซื้อไม่ให้เข้าร้านนะบางคนแบบไม่ให้จับร้านไม่ให้ เข้าไปดูของในร้านเลยถ้าเกิดไม่คิดจะซื้ออะไรเงี้ยก็แต่บางร้านก็ให้เดินดูได้ให้ลองได้สะดวกเลยก็แล้วแต่ร้านนะครับเพราะร้านมันเยอะจริงๆก็สำหรับใครที่ อยากมาก็ลองมาเดินดูเผื่อจะได้ feel แบบเหมือนมาหาของเล่นเล่นกันนะครับผมวันนี้ผมก็กลับไปแล้วฝากกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องมาอีกรอบนึงไว้เดี๋ยวอยากได้ของอะไรจะมาเดินดูเองมาเดินล่าของเองบ้างน่าจะสนุกดีนะครับผมเป็นอีก feel นึงนะครับผมเพราะเราก็เพิ่งมีรถไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ